มาถึงช่วงนี้ค่ะคาราวานความอร่อยนะคะ
ช่วงคาราวานความอร่อย คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงคาราวานความอร่อยในวันนี้ ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกันที่งานพิธีเปิดเทศกาลกินเจหาดใหญ่ ประจำปี 2554 อิ่มกาย อิ่มใจ ปลอดเหล้ากินเจกันนะครับ
พระแม่ทรงอวยชัย ให้มากมายเงินทอง
ซึ่งในงานวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมานั้น นายยงยุทธวิชัยดิษฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีครับ
ก็อยากจะขอกราบอำนวยพรนะครับ ให้การจัด งานในวันนี้คือเทศกาลกินเจ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรอย่างยิ่งแล้ว ผม ขอเรียนเชิญพวกเราทุกคนครับเพื่อให้งานศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ขอเชิญพวกเราทุกคนได้เป็นประธานกรรมการร่วมกันนะครับ เปิด งานเทศกาลกินเจหาดใหญ่ประจำปี 2554 ณ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ
หลังจากลั่นกลองเปิดงาน ประธานในพิธีก็ได้เปิดซุ้มอาหารมงคลทั้ง 999 ลูก และแจกจ่ายเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ นั่นเป็นสัญญาณว่ากิจกรรมทานบุญ กินอย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั้งเมือง 108 รสชาติ 108 อาหารเจ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับ ซึ่งบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน หนึ่งในผู้สนับสนุนเทศกาลกินเจหาดใหญ่อย่างเป็นทางการ ก็ได้นำเมนูผัดหมี่เบตงเจ มาปรุงให้ผู้ร่วมเทศกาลกินเจได้รับประทานกันอย่างอร็ดอร่อย โดยมีนายอุทิศชูช่วย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ร่วมผัดหมี่เบตงเจแจกจ่ายด้วยล่ะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับอาหารเจเป็นอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้น ของแท้ ของที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยเนี่ยนะครับ ต้องเป็นของที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้น ท่านกินเจท่านจะได้บุญและก็สุขภาพกายสุขภาพจิตดีนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เลือก วัตถุดิบปรุงรสเนี่ยนะครับที่เป็นของเจจริงๆนะครับ ก็ขอให้ท่านได้รับบุญได้รับกุศลจากการทานอาหารเจ ตลอดไปครับ
สวัสดีครับ เราในนามของบริษัทไทยเทพรสสำหรับชาวหาดใหญ่ เราได้นำ เครื่องปรุงรสจากบริษัท นะครับ มาร่วมทำบุญ ในเทศกาลกินเจหาดใหญ่ทุกปี ในฐานะที่เทศกาลกินเจของอำเภอหาดใหญ่นี้ 1 ปีนะครับ เราก็จะมีกันครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเรียนเชิญครับพี่น้องชาวหาดใหญ่ แล้วก็บริเวณจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ร่วมกัน รับประทานนะครับ อาหารเจเพื่อเป็นการชำระล้าง ร่างกายและก็เป็นการร่วมทำบุญกันนะครับสำหรับเทศกาลเจในปีนี้ครับ ขอบคุณครับ
เทศกาลกินเจหาดใหญ่ปีนี้บอกได้คำเดียวว่า อิ่มกายทั้งผู้รับ อิ่มใจทั้งผู้ให้ ได้บุญทั้งสองฝ่ายเลยนะครับคุณผู้ชม
ก็เนี่ยมากินที่เนี่ยค่ะไม่กล้าไปกินที่อื่น ขอเชิญนะคะพี่ๆน้องๆมาร่วมกันกินเจค่ะทำบุญนะคะ ได้กุศลแล้วก็ละเว้นเนื้อสัตว์
หนึ่งก็คือว่าไม่ได้ลดการฆ่าสัตว์สัตว์ใหญ่เนาะแล้วก็ได้บุญด้วย ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่บริษัทนี้คือให้การสนับสนุนการกินเจ ก็ได้ช่วยก็คือ สนับสนุนเทศกาลนี้ด้วย ก็ดีค่ะ ก็อยากให้มารับทานเจนะคะ เพราะว่าเราก็ถือว่าเราได้บุญด้วย แล้วก็เป็นการลดการฆ่าสัตว์ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับต้องขอบอกเลยว่า 1 มื้อที่เรากินเจก็จะมีหมื่นชีวิตที่รอดตายเลยนะครับ ที่สำคัญอาหารเจที่ปรุงด้วยวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ซึ่งมั่นใจว่าปลอดภัยและไม่ใช่เจของปลอมนะครับคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ในช่วงหน้าดรบุญมาจะควงสาวสวยนางเอกตลอดกาลคุณจิ๊กนวรัตน์มาสาธิตเมนูอาหารอร่อยๆสักครู่ค่ะ
อร่อยแน่